สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นหุ้นรายวันของพรุ่งนี้นะคะ ก่อนจะไปดูไปฟังเดี๋ยวมาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนสลากของแต่ละประเทศนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ สูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้ง การลงทุนมีความเสี่ยงสูง ใช้วิจารณญาณของตัวเองรับชมรับฟัง ดูกำลังของตัวเองเป็นหลักด้วยนะคะ โอ้ยไม่ค่อยสบายค่ะทุกคน ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะ วันนี้ให้ทุกคนดูเอานะคะ แอดคุยด้วยไม่ได้เยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไอ เพราะว่าไม่สบายอยู่เนาะ เรามาดูกันนะคะ วันนี้วันที่2เนาะ วันที่2ให้เด่น75นะคะ 7ก็จะเข้านี้บ่ายลาวสตาร์นอยกาชาดนะคะ แล้วก็ นอยสามัคคีนี้เจาะ70นะคะ นอยปกติ ก็เจาะ74นอย VIP ก็เจาะ70นอยพัฒนาเจาะ74แล้วก็นอย ลาวพัฒนาเหรอ นอยพัฒนาฮานอยโอ้ย ตามนั้นแหละค่ะทุกคนมาดูกัน ลาวสตาร์นี้ก็เข้าเจาะนะคะ ทั้ง72แล้วก็09ดีใจด้วยนะคะ ถ้าใครไปวินก็จะได้4ตัว2709นะคะ แล้วก็3ตัวก็จะเป็น709เนาะคือเข้ามาครบนะคะ แต่ว่าหมายเล็บเจ๊จับ3ตัว4ตัวไม่ได้เนาะ นอยเฉพาะกิจนะคะ เข้าตัวรอง9 9เด้งนะคะ ในสูตรมี98ก็เรียกอะไรพิเศษหลุดนะคะ ปกติเข้าตัวเด่น3ในสูตรมี30แล้วก็มี47นะคะ นอย VIP เข้าตัวเด่น7นอยกาชาดเข้าตัวเจาะ72สามัคคีหลุดพัฒนาหลุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันของพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้ หุ้นทั้งวันให้เด่น07คุยไปด้วยเนาะแต่จะอ่านไม่เยอะนะคะทุกคน ลาวพัฒนาเด่น06ตามนั้นนะคะ โอ้ยลาวสตาร์ค่ะทุกคน ลาวพัฒนาเด่น56นะคะ ฮานอยเฉพาะกิจเด่น09ฮานอยพิเศษเด่น72แคปเอานะคะ หรือไม่ก็หยุดเอาเนาะ ฮานอยปกติเด่น35ค่ะ ต่อที่ฮานอย VIP ค่ะเด่น 02 ฮานอยกาชาดเด่น 29 ฮานอยสามัคคี เด่น 97 ฮานอยพัฒนาเด่น 72 ครบแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนจับจะสวดเทศคำนวณเข้า ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ